สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะอ่ะ วันนี้เรามาเจอกัน กับฮานอยนะคะเนาะ อ่ะผลฮานอยในวันที่สิบสี่นะคะ พิเศษนะคะออกกันที่ ศูนย์ ศูนย์ แปดนะคะข้างล่าง สามสิบนะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะเด่นที่เก้านะคะ ลองศูนย์นะคะเนาะ แอดคิดไปแล้วนะคะว่าในชุดนี้พิเศษจะต้องติดศูนย์นะคะเนาะมาทั้งศูนย์บนและศูนย์ล่างเลยนะคะ ในชุดนี้นะคะ อ่ะ ในชุดคู่นะคะคัดเน้นๆสี่ชุด แอดเลือกให้กับเพื่อนๆมีอยู่ที่ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ สี่หนึ่ง และ เก้าหนึ่ง นะคะ วันนี้เข้าเป้ากันเต็มๆนะคะที่ แปดศูนย์ นะคะเนาะ ที่เราเลือกกันเอาไว้นะคะเนาะ ก็ ยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะ เข้าเป้ากันนะคะวันนี้ ในชุดบนนะคะ วันนี้ฮานอยนะคะของเรา โดนกันไปนะคะเนาะวันนี้เนาะ ยินดีด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะฮานอยปกตินะคะ ออกกันที่ หก ห้าสามนะคะ ข้างล่าง อ่ะสองสี่นะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะเด่นหนึ่งรองศูนย์ อันนี้ไม่มานะคะเนาะ อันนี้ก็ไม่มานะคะมาเข้าชุดศูนย์เนาะ ศูนย์ในฮานอยปกติไม่มานะคะและหนึ่งก็ไม่มาเนาะวันนี้ เราพลาดในชุดวิ่งปกติกันนะคะเนาะ ส่วนในชุดคู่นะคะ แอดมีที่สี่สามเนาะแต่ผลออกที่สองสี่ สี่สองนะคะ แอดไม่ได้เลือกให้ก็ ผิดกันไปในชุดฮานอยปกตินะคะเนาะ มาดูฮานอย วี ไอ พี กันต่อนะคะ ห้า แปด หนึ่งข้างล่าง อ่ะแปดศูนย์นะคะเนาะวันนี้เนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ เด่นที่หนึ่งนะคะ ลองเจ็ดนะคะ อันนี้ หนึ่งเรามานะคะเนาะในชุดนี้นะคะ กันที่หนึ่งแปดนะคะเนาะส่วนเจ็ด แอด ไม่มีนะคะเนาะมันมาที่แปดนะคะเนาะเราเลือกเจ็ดกันเอาไว้นะคะ แอดก็เลยเลือกที่เจ็ดหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ แต่มาโผล่ในชุดแปดหนึ่งนะคะ เนาะเพื่อนๆจะเห็นนะคะในภาพเนาะ เจ็ดหนึ่งนะคะมาโผล่ในแปดหนึ่งแต่ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่า ในชุดเราเลือกแปดศูนย์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เข้าเป้ากันไป สองหน่อยเลยนะคะที่ฮานอยปกติไอฮานอยพิเศษและฮานอย วี ไอ พี นะคะวันนี้เนาะ อ่ะ ยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะเนาะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะเนาะวันนี้ เดี๋ยวขอเขียนนิดนึงนะคะ อ่ะชุดวิ่งพิเศษนะคะ ชุดวิ่ง ปกตินะคะ ชุดวิ่ง เด่นนะคะ วี ไอ พี นะคะเนาะวันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในชุดแรกกันนะคะเนาะวันนี้ ขออนุญาตใช้ปากกาหมึกซึมนะคะ หมึกอันนี้มันจะหมดนะคะ มาชุดแรกวันนี้เนาะ อ่ะ ยังติดในโซนศูนย์อยู่นิดนึงนะคะเนาะ เราจะเริ่มกันอยู่ที่ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดและ ศูนย์เก้านะคะเนาะแอดจะข้ามไปเลยนะคะเนาะ ส่วนโซนต่อมานะคะ อ่ะ ขอกันอยู่ที่ แปดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ อ่ะและสี่หนึ่งนะคะเนาะนี่โซนนี้นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ มันจะเป็นสี่หนึ่งนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมาเนาะ จะอยู่กันอยู่ที่สาย อ่ะโซนต่อมานะคะก็คือ สองสามนะคะ สองห้านะคะ แปดสองนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ แปดหกนะคะ อ่ะมันจะเป็นโซนนี้ขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดก็คือแปดศูนย์นะคะเนาะ อันนี้แอดขอกันไว้นิดนึงนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสี่นะคะ สามหกนะคะ สี่หกนะคะ สี่แปดนะคะ อ่ะวันนี้ จะมีชุดเบิ้ลเบิ้ลเนาะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ลท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลนะแอดจะขอติดไว้นิดนึงนะคะเนาะเบิ้ลเบิ้ลก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ และ ห้าห้านะคะ เนาะ วันนี้นะคะเลขนะคะเนาะอ่ะอีกชุดหนึ่งก็คือเบิ้ลเบิ้ลนะคะก็คือ สองสองนะคะเนาะอ่ะ และ แปดแปดนะคะแอดจะติดตัวเบิ้ลไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้า แปดแปดและ สองสองนะคะท่านใดชอบเบิ้ลเนาะ นะคะ เบิ้ลเบิ้ลนะ วันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะติดอยู่ที่ ขอคัดสี่ชุดเหมือนเดิมนะคะเนาะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะคัดเน้นๆสี่ชุดนะคะเนาะ อ่ะมาดูชุดวิ่งเด่นกันก่อนนะคะในวันนี้ ขอเลือกติดอยู่ที่ ศูนย์นะคะ ลองนะคะ อ่ะเด่นศูนย์ลองหนึ่งนะคะวันนี้ อ่ะโซนต่อมานะคะ ของปกติเนาะ จะติดอยู่ที่ สี่นะคะ ลองนะคะจะลองกันอยู่ที่ หนึ่งนะคะ อ่ะ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ขอให้ติดอยู่ที่ สองนะคะ ลองนะคะ ศูนย์นะคะ อ่ะ ชุดนี้นะคะ ยังติดกันอยู่เนาะ นะคะ ยังติดที่ศูนย์ที่หนึ่งที่สี่ที่หนึ่งและสองกับศูนย์ยังติดอยู่นะคะเนาะ อ่ะชุดเด่นวันนี้นะคะจะอยู่ที่ศูนย์นะคะสี่และสองนะคะเนาะ ส่วนชุดรองนะคะจะอยู่กันที่ หนึ่ง หนึ่งและศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ วันนี้ชุดเด่นก็จะเป็นโซนศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ ชุดแรกที่เราจะเลือกกันเลยนะคะอยู่ที่ ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์สี่นะคะ โซนต่อมานะคะ สี่หนึ่งนะคะ แปดสองนะคะ ห้าสี่นะคะ โซนต่อมานะคะ สี่แปดนะคะ สองศูนย์นะคะ และแปดสามนะคะเนาะอ่ะ วันนี้โซนนะคะขออภัยนะคะตกขอ คัดเน้นสี่ชุดของแอปจะอยู่ในโซนนี้นะคะน้องวันนี้นะ อ่ะ มาเลือกกันเลยนะคะชุดแรก เราจะเลือกกันอยู่ที่สี่ชุดนะคะก็คือ เจ็ดศูนย์นะคะ เก้าศูนย์นะคะ สี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่งนะคะ และ แปดสองนะคะ อ่ะ วันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า แอดเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวก็คือสองแปดนะคะเนาะถ้าท่านใดชอบ ติดกันไปเลยนะคะเนาะ ส่วนแปดหนึ่ง อาจจะมีแนวโน้มมานะคะเนาะถ้าท่านใดชอบติดไปนะคะแปดหนึ่งเนาะ นะคะ อ่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจกันกับแอดเนาะ อ่ะ วันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรวยๆกันในวันที่สิบห้ากันนะคะเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางนะคะของวันที่สิบห้านะคะกับฮานอยนะคะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะเนาะวันนี้ อ่ะลาคลิปนี้ไปนะคะจะให้เพื่อนได้รับชมกัน ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ